สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามา เอ่อ เข้ามาแวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณ ขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ดิฉันวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe หน่อยนะคะ รบกวนค่ะ จะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยคนนี้ค่ะ คือดิฉันช่องของดิฉันก็คือ ทำอะไรก็ได้ อาจจะโชว์กิน อาจจะโชว์เที่ยว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะไปไหนค่ะ เพราะว่าต้องอยู่กับแม่ ต้องดูแลแม่ที่ชราภาพมากนะคะ คือจะติดเตียงแล้ว พ่อก็เพิ่งเสียชีวิตไปสักสี่เดือนเนี่ยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยต้องดูแลแม่ก่อน กว่าจะได้เป็นไทยร่างกายก็อาจจะไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรค่ะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเนาะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำเป็นคัดคัด ช่วงนี้ก็ ว่างๆอยู่ค่ะ ก็อยู่กับแม่ก็ดูแลแม่จ่ายยาเป็นเวลาเวลาให้นะคะ คนชราแล้วนะกินกินแล้วก็หาว่าไม่กิน กินแล้วก็หาว่าไม่กินเงี้ย เราก็ต้องจ่ายยาให้เป็นมื้อมื้อ มื้ออื่นต้องเอาเอาซ่อนไว้ เอ่อ กล่องยาต้องเอาซ่อนไว้ ไม่งั้นรักค่ะ รักกิน หาว่ายังไม่กินนะคะ ก็เลยเป็นอันตรายมาก ช่วงนี้ก็ฟัง YouTube เกี่ยวกับบ้านตีกอยังไม่จบเนาะ สงสัยสี่ห้าปี นี่ก็สามปีกว่าแล้วจะสี่ปีอยู่แล้วเนาะ ก็ ก็ตอนนี้ก็ดูเขาก็คุยกัน คนนี้มีเรื่องกับคนนู้น คนนู้นฟ้องร้องคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ก็ นี่ก็อยู่เปล่าๆค่ะ ก็ฟังไปก็สนุกสนานไป ก็ฟังเข้าไป คนนี้จับคนนี้ คนนี้มีหมายแจ้งคนนี้อะไรอะไรเงี้ย ช่องที่ฟังฟังอยู่ก็คือตอนนี้ก็คือมี จันศรี นายสมเกียรติ แล้วก็พนมพนมจิต สิบจี แสวงเครื่อง เดน้องหนึ่ง เดชแนล ลุงมงคล แล้วก็ อืม ป้าถอนแม่แหลม สาวิตรี แล้วก็ป้าจำลอง ทนายสมเกียรติ พูดแล้วเนาะ ทนายสมเกียรติ แล้วก็ สิบจี เอ่อ แล้วใครอีกอ่ะ นึกไม่ออกอะตอนเนี้ย ก็ฟังอยู่หาช่องพวกเขานั่นแหละ ก็มี เอ่อ เอ่อ แชร์สี่ ชาแนล ยมทูต ชาแนล มุนี ชาแนล อืม ก็ไปฟัง ทนายเดชา ทนายก็เลือกฟังค่ะ ทนายคนนู้นคนนี้ไม่ได้ฟังหมดทุกทนายนะ ทนายไม่ได้แบบ ไม่น่าฟังหมดทุกทนายหรอกค่ะ เป็นบางคน แล้วก็ฟังคนนั้นเมืองไทย อืม แล้วก็ไปดู ถ้าไม่ได้ฟัง YouTube พวกนี้ก็ไปดูคลิป คลิป เอ่อ กินอาหาร เวลาเขากินอาหารโชว์อะไรเงี้ยมันน่าอร่อยอร่อย โดยเฉพาะคนอีสานนะ กินผักเป็นว่าเล่นเลยนะ อร่อยนะ กบกบกบ จริงกิน กินเพื่อกระตุ้นเราเองอะค่ะ เราก็มันนึกอร่อยอะเราก็จะกินตาม เรากินเป็นมะระดิบเราก็กินเป็นแล้ว เรากินเป็นเพราะว่าไปดูคลิปอีสาน คนอีสานเขากินอาหารกันนะคะ เขากินผักเก่งมาก เราก็กินตาม <laughs> กินข้าวเหนียวปั้นจิ้มตามอะไรเงี้ย เพราะบ้านเราข้าวเจ้าใช่ไหม มันก็ ก็ ก็ข้าวหลักอะค่ะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นกินข้าวเหนียวเก่งแล้ว สมัยเด็กจะไม่กินข้าวเหนียวก็ของคาวเลยค่ะ จะแบบจะอาเจียน จะกินข้าวเหนียวเป็นขนม เพราะว่านึกว่าข้าวเหนียวมันเป็นขนมมากินของคาวได้ไง ความรู้สึกของเราอะเนาะ เพราะเมื่อก่อนนี้ทำบ้านเราก็ยังไม่มีเขยสะใภ้อีสาน เรายังเป็นไทยแท้ที่กินข้าวเจ้าอ่ะ ข้าวเหนียวนี่คือ อ่า ขนมข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวมูน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เคยกินเจอกินกับของคาว เจอกินกับหมูเค็ม เนื้อเค็มอะไรนี่ก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่ ไม่เคยเจอเลยอะตอนเป็นเด็กอะก็จึงจึงกินข้าวเหนียวกับของคาวไม่ได้กินกับไก่ ย่างหมูย่างอะไรไม่ได้เลยนะ อาเจียนจริงๆนะคะ เมื่อเด็กๆพอมาเข้าสังคม เข้าสังคมก็ไปกรุงเทพเนี่ยค่ะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์เนี่ยแหละค่ะ พอเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เพื่อนคนอีสานเต็มเลยครับ เขาก็เริ่มกินกันข้าวเหนียว ก็กินกับเขาข้าวเหนียวส้มตำ เริ่มเริ่มเริ่มไปเรื่อยๆค่ะ กินจนติด ส้มตำปลาร้า ปลาร้าต้องปลาร้าของอีสานนะ ปลาร้าไทยนี่ไม่กินเลยนะ ไม่รู้สึกอร่อย ต้องปลาร้าอีสานนะคะ ดำๆ กลิ่นเยอะๆ <laughs> ก็กลายเป็นอร่อยกันไปเนาะ กินส้มตำก็ต้องกินแบบร้านรถเข็นนะคะ รถเข็นที่แบบ อ่า อาจจะดูไม่ค่อยสะอาด มัน แต่มันเชิญกิน มันอร่อยนะ อร่อยจริงๆค่ะ ร้านรถเข็น แต่ไอ้ส้มตำที่เขาเข้าห้าง ที่เข้าร้านใหญ่ๆ มันก็อร่อยค่ะ แต่ว่าอร่อยแบบแผนเป็นปูหรือไทยอะไรอย่างนั้นอร่อยค่ะ แต่ถ้าส้มตำอีสานเนี่ย ต้องให้คนอีสานจริงๆตำ แล้วมันจะอร่อย ก็ดิฉันนะคะ ช่องดิฉันก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ คอนเซ็ปต์ช่องก็คือทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้มของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายรูปตัวเองเอาไว้ดูนะคะ ก็เลยชอบที่จะทำคลิป ก็มีแท็บเล็ตเนี่ยค่ะ ซัมซุง อันนี้แหละค่ะทำ มันก็จะเนียนหน่อย ไม่กล้าเอาไอ้อ่า อ่า iPad iPad ลูกเขาให้ไว้เครื่องหนึ่งก็ไม่กล้าเอาทำนะคะ อุ้ยมันน่ากลัว หน้าตัวเองน่ากลัวมากเลย <laughs> เพราะว่าเห็นหมดเลยค่ะ เห็นรอยตีนกา เห็นกระฝ้าราคีค่ะ เห็นหมดเลยค่ะ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเอาทำเท่าไหร่ ไอ้แท็บเล็ตนี่มันยังนวลๆหน่อยเนาะ นวลๆนวลๆมั่วๆ มัวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้ ยูทูบเบอร์นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็พูดจาอะไรเขาก็ระวังตัวกันมาก เพราะว่ามีการฟ้องร้อง มีการเอาเรื่องเอาความกันเยอะใช่ไหม เขาก็จะพูดอะไรก็จะไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ จะไม่ดุดันอะไรเหมือนเมื่อก่อน ระวัง ระวังปากกันมาก ตั้งแต่เอ่อคุณตำรวจ อดีตตำรวจ สองท่าน เอาเรื่อง เอาเรื่องที่มียูทูบเบอร์ปากกล้า ไปต่อไปว่าเขานะคะ นี่อาจจะได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดนี่นะคะ เครื่อง เครื่องพ่นปุ๋ยค่ะ รอบบ้านดิฉันเขาทำนากัน ก็พ่นปุ๋ยบ้าง พ่นยาบ้าง แล้วแต่หลบเอา ถ้าพ่นยาก็หลบไปอยู่ในบ้าน ถ้าพ่นปุ๋ยนี้ไม่เป็นไรค่ะ ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเมล็ดนี่ก็ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดก็จะพ่นใช้เครื่องพ่นเอาค่ะ เขาไม่หว่านแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีหว่านแล้วค่ะ เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า พวกชาวนาเขาก็จะพัฒนาขึ้น หว่านปุ๋ยบางที่ก็ใช้โดรน ฉีดยา ฉีดยาค่ะ ฉีดยาใช้โดรนฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มีมาเดินฉีดแฟดแฟดลุยน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วค่ะ ก็ใช้โดรน อ่า พูดถึงเรื่องอะไรมาเรื่องนี้ได้ยังไง อ่าฮะ ก็โอเค เดี๋ยวก็จะไปฟัง จันสีใกล้จะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปฟังจันสี น้องหนึ่งเดชแนลเขาก็จะขายของทุกเย็นทุกเย็นเนาะ ถ้าวันอาทิตย์เขาจะมีไลฟ์ของเขาออกมาคุย มีวันอาทิตย์จะว่างคุยได้ ลุงมงคล ติบจี ทนายสมเกียรติ ที่ฟังฟังประจำประจำนะคะ ก็ช่องจันสี มีชาแนล ยมทูตชาแนล มิสเตอร์ดี มิสเตอร์ดี ก็เดี๋ยวนี้หายหายจากจอดิฉันไปหลายช่องนะคะ เคยฟังฟังอยู่หลายช่องแล้วก็หายหายไปก็ไม่ได้ตามหาอะไรใครโผล่มา เราฟังอะไรบ่อยๆเขาจะโผล่บ่อยเนาะ ก็จะโผล่มาบ่อย แต่ว่าอะไรที่ไม่ได้ฟังเขาจะหายจากจอเราไปเลยเนาะ โอเคค่ะ ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้าแวะเวียนเข้ามาชมนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝาก ฝากหน่อยค่ะ ถ้ากดแชร์ไป ถ้าแชร์ไปแล้วมันก็จะเปิดการมองเห็นให้ช่องดิฉันนะคะ โอเคค่ะ ขอพรพระนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ อีกมือถือกล้องนะคะ อย่าถือสา ขอให้เดินทางไปไหนสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย